มะพร้าว ผลไม้ที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน เจอได้ในทั้งอาหารคาวและหวาน พบเจอได้ง่ายในภาคใต้ของประเทศไทย มีลักษณะเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีใบเป็นใบประกอบคล้ายขนนก ลูกมะพร้าว มีลักษณะเป็นทรงกลม เปลือกหนาและแข็ง สามารถนำมาแปรรูปได้หลากหลาย เช่น น้ำกะทิ น้ำมะพร้าว วุ้นมะพร้าว และส่งออกไปต่างประเทศได้อีกด้วย น้ำมะพร้าวช่วยแก้อาการกระหายน้ำได้ และยังทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากขึ้นอีกด้วย ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามิน มะพร้าวสามารถใช้ประโยชน์ได้แทบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นกะลาที่ทุกคนมองว่ามันเป็นขยะ ยังสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นกะลากระทง ในประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงของจังหวัดตาก นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประโยชน์จากมะพร้าว ผลไม้คู่คนไทย อย่าลืมหันมาบริโภคมะพร้าวกันเยอะๆนะครับ